สวัสดีค่ะแม่แม่วันนี้แม่มายนะคะ มีเรื่องราวดีๆมาแชร์อีกแล้วค่ะ มีแม่บ้านไหนนะคะ พบเจอปัญหาผ้าอ้อมของลูกเราบ้างไหมคะ แม่มายเนี่ยเจอทั้งปัญหาเรื่องของซึมซับและก็กักเก็บของเหลวได้ไม่ดีเลยค่ะ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป N'Doo ผิวสัมผัสลายรังผึ้งทรงหกเหลี่ยมทำให้ซึมซับได้ดีและกักเก็บของเหลวไม่ให้ไหลย้อนกลับผ้าอ้อม N'Doo นะคะจะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน หนึ่ง รุ่น Extra Fine Dry Pants นะคะ สีเหลือง อีกรุ่นนะคะจะเป็นรุ่น Good Time Pants นะคะ จะเป็นสีฟ้า ทั้งสองรุ่นนะคะจะมีความแตกต่างกันที่สีเหลืองนะคะ จะมีเจลดูดความชื้น และซึมซับได้ยาวนานกว่าถึง สิบสอง ชั่วโมง และมีความบางกว่า ส่วนในรุ่นของสีฟ้านะคะ จะซึมซับได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงค่ะ แม่มายนะคะชอบรุ่นสีเหลืองมากกว่านะคะ Extra Fine Dry Pants นะคะผิวสัมผัสของเขานะคะ เป็นแบบรังผึ้งแล้วก็ทรงหกเหลี่ยม เพราะว่าทรงหกเหลี่ยมเนี่ยเมื่อต่อกันแล้วเนี่ยจะทำให้ปิดช่องว่างได้ทุกมิติทำให้กักเก็บของเหลวเนี่ยไม่ไหลย้อนกลับมาสัมผัสผิวลูกของเราค่ะทำให้การเล่นของน้องนะคะ เล่นได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดค่ะ แม่แม่บ้านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวแม่มายนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ผิวสัมผัสใหม่แบบรังผึ้งทรงหกเหลี่ยมที่กันไม่ให้ของเหลวไหลย้อนกลับเลือก N'Doo สิคะ